สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้อง คือเก่าแต่บ่คือเก่า <laughs> คือเก่าแต่บ่คือเก่า มื้อนี้ยามมื้อแลงก็สิขาดบ่ได้ก็คือ กินอยู่พี่น้อง กินตำบักหุ่งใส่ข้าวโพด กินให้เบิ่งก็ได้ <laughs> แล้วก็มีโปรตีน โปรตีนถั่ว ต้มซุมื้อ ต้องกินเล็กๆน้อยๆ บักหุ่งก็สิบ่ขาด กล้วย กล้วยอย่าลืมเด้อ กินแล้วก็เอามาส์กหน้า บักหุ่งคือกัน เฮากินแล้วก็เอาถู มื้อนี้สิบ่ถู สิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ แล้วก็บักนาว บักนาวนี่เฮาก็สิบ่ถิ่มเนาะ กินกับกระเทียม <laughs> สาธิตให้เบิ่งพอเสิร์ฟๆ มื้อนี้ก็อาจสิแต่งตัวสดใสนิดนึง ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ได้เบิ่งรายการปลาไหลโลโซ เขาเรียกว่าความงามเฮาก็ต้องมีบ้างเนาะ เสริมเข้าไป เขาเรียกว่าเว้าสู่กันฟัง บอกกันว่า บอกกันให้ เขาเรียกว่าเรียนรู้กันและกันน่ะเนาะ สาธิตให้กันรู้บ้าง กินอะไรผิวจะดูอันนี้สินะ สดใส คนเฮามันน่ะหน้าตามันก็ต้องแต่งแหน่เป็นธรรมดาเนาะ ซั้นบ่ซั้นก็สิบ่งาม ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรายการปลาไหลโรโซ สวยๆ เพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ